สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับคุยกันต่อ นะครับเกี่ยวกับน้องไรอันเกี่ยวกับ ความสุข ที่ได้รับ จาก เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่าน แล้วก็ความสุขจากน้องไรอัน นะครับ ก็ขอขอบพระคุณ พวงมาลัย ของแม่แม่ พี่พี่น้องๆทั้งหลายนะครับที่มอบให้กับน้องไรอัน นะครับก็สนุก สนุกเหมือนเดิม นะครับ สนสนุกเหมือนเดิม นะครับผมก็ได้ยิน ไอ้แม่ถามว่าเป็นไงมั่งแผ่นดินไหว มีอะไรแฝงมั่ง <laughs> เอาแม่ถามว่ามีอะไรแฝงบ้างเหรอเออ แล้วก็ได้ยินน้องไรอันก็พูดว่า เออ เลิกงานก็กลับบ้านวางโทรศัพท์ไว้หัวเตียงแล้วบ้านสั่น <laughs> บ้านสั่นเลยไม่แน่ใจออกมาดูว่าแผ่นดินจะไหวหรือเปล่า <laughs> เออไม่ใช่วัดสั่นเฉพาะบ้านน้องไรอันนะเออเออที่อื่นก็ไม่อัพเตอร์ช็อคนะ <laughs> มีบ้านน้องไรอันอัพเตอร์ช็อคบ้านเดียวเลย <laughs> โอ้มันเป็นอะไรที่ว่า เออทีแรกผมอะนั่งอยู่บนโต๊ะตัดผมนะครับเออมันก็โยกโยก แล้วก็เวียนหัวผมก็นึกว่าความดันขึ้นนะครับนึกว่าความดันขึ้น นะครับว่าจะลุกลงมานั่งข้างล่าง มันก็งง ก็ได้ยิน หน้าร้านเขาพูดว่าเออแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว โอ้เราก็ค่อยๆออกมาครับค่อยๆเดินมันไม่แน่ใจนะครับมันไม่แน่ใจนึกว่าความดันขึ้นเราแก่แล้วดิใช่ไหมเออนึกว่าความดันขึ้น ก็ออกมาโอ้ก็เห็นคนออกมา นอกตัวอาคาร เต็มไปหมดเลยครับที่ฟุตบาทนะครับตึกสูงสูง ก็ออกลงกันมาเออนึกอะไรไม่ออกก็หยิบโทรศัพท์มาเออว่าจะมาถ่ายเอ๊ะ ทำไปทำมาก็ไปหยิบขาตั้งมานะครับหยิบขาตั้งมาถ่ายมันก็มาดูโอ้แม่บ้านตึกไอ้ที่ตึกสูงสูงลงมาได้แล้ว หอบหายใจกัน เขาเหนื่อยเลย นะครับเขาเขาหวาดกลัวมากเลยจะว่าแต่เขาเลยผมยังหวาดกลัวเลยนะครับเออการที่เป็นอะไรที่ว่าแผ่นดินไหว มันเราไม่เคยเจอประสบการณ์มันไม่มีนะครับเออผมก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆเน็ตมันตัดอีก นะครับเน็ตมันตัดอีก แล้วก็มาถามคนนู้นคนนี้ทุกคนก็เป็นหมด ผมนึกว่าเครื่องของผมเป็น เพราะว่าแม่เขาโทรมานะครับแม่เขาโทรมา ผมก็ไม่ได้รับ แล้วเน็ตมันตัดไปเลยผมก็นึกว่าเออเกี่ยวกับการโทรผมก็ถามคนข้างๆคนข้างๆเขาก็ส่งไลน์ส่งไลน์กันไม่ได้ นะครับส่งไลน์ส่งไลน์กันไม่ได้ ทุกคนเขาก็ลงเป็นเสียงเดียวกันว่าเออเขาตัด ตัดเน็ตหรือตัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพัก อ้าวมีเน็ตผมก็มาไลฟ์ต่อไลฟ์ ก็เชียงใหม่ก็ เอ่อคอมเมนต์มาบอกว่าที่นู่นก็แผ่นดินไหวอยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นครปฐมกรุงเทพทุกคนเขาก็คอมเมนต์มาว่าเออ เป็นแผ่นดินไหวทุกที่หลายที่นะครับเออ แล้วก็ เออมีพี่เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าตึก ที่ที่จตุจักร ถล่มตึกสามสิบกว่าชั้นถล่มลงมานะครับเออถล่มลงมาผมก็พยายามบอกให้ไปดูข่าวสารนะครับเออทางช่องหลักนะครับ โอ้โหเวลาผมไลฟ์สดเสร็จแล้วผมก็ไปดูในทีวีนะครับโอ้โหน่าหวาดเสียวมากเลยการที่ตึกมันถล่มลงมายุบลงมาตรงๆเนี่ย นะครับและเราเรานึกดูหัวอกเขาหัวอกเรานะครับการทำงานอยู่ในตึกสูงๆแล้วตึกมันยุบลงมา แล้ว เราจะคิดยังไงญาติพี่น้องเวลาเห็นภาพนั้นเขาจะคิดยังไงนะครับอืม มันเป็นอะไรที่ว่าเราก็ว่ามันสุดวิสัยนะครับเราไม่รู้ล่วงหน้าก็พูดง่ายๆเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดปรากฏการณ์ที่เอ่อ พม่า สี่ห้านาทีก็มาถึงยันกรุงเทพแล้วนะครับไวไหมครับเออ แล้วตึกมันถล่มยุบลงมาโอ้โห เราใจหายเลยแหละเวลาเราดูภาพอะนะครับอืมยกมือท่วมหัวขอให้ปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับแล้วมาดู อีกคลิปหนึ่ง ที่ว่าอ่างอาบน้ำที่ว่าน้ำกระชอกลงมาแม่แม่ เป็นไงหวาดเสียวไหมถ้าเราอยู่ในอ่างแล้วก็ชอกออกมา <laughs> อ่ะเออมันเป็นอะไรที่ว่าสุดวิสัยเราก็ไม่รู้เห็นน้ำมันกระชอกออกมาลงมาเราก็ เป็นอะไรที่ว่า เอ่อจิตใจ ห่อเหี่ยวเลย นะครับเออ เราก็ก็ยังบุญนะครับเออว่าหลายๆที่หลายๆทางก็ เออไม่มีความเสียหายมากมายเท่าไหร่นะครับเออไม่เหมือนตอนสึนามินะครับเออ ตอนนี้เราก็ เออพอรู้ข่าวสารแล้วก็เพียงเฝ้าระวังก็ภายในสามสิบวันนี่แหละจะมีอีกเปล่าเรื่องไง นะครับเออก็ฝากฝากพ่อพ่อแม่แม่ก็ ถ้ามันโยกเยกหรืออะไรอย่านึกว่าเอ่อความดันขึ้นกันแล้วกันนะครับพยายามดูซ้ายดูขวาถามไถ่มั่งเวลามันโยกเยกหรือมึนหัวเวียนหัวอะไร นะครับเออพยายามถามถามว่าเออเป็นเหมือนกันไหมถ้าก็เป็นเหมือนกันก็ให้สันนิษฐานว่านั่นแหละแผ่นดินไหวแล้วพยายามออกมาจากตัวอาคารก็ บรรดา เอ่อผู้ที่ทำงาน เขาก็บอกให้เลิกงานกันได้แต่บนตึกสูงๆเขาก็ลงมาข้างล่างกันหมดเต็มหมดเลยหน้า คอนโดมั่งไอ้ตึกสูงๆมั่งหน้าห้างมั่งผมอยู่ใกล้กับไอคอนสยามมาแล้วโอ้โหคนออกมาเต็มหมดเลยนะครับเออ เขาก็สั่งปิดหรือไงเนี่ยผมก็ไม่ได้เดินไปดู นะครับแล้วก็ไม่ได้ถามไถ่ก็เห็นคนมันเดินทะลักออกมาเลยโอ้โห เราก็คิดว่าเขาคงสั่งปิดแล้วแหละนะครับตอนเย็นผมกลับก็เห็นมันปิดไม่มีคน นะครับมันเป็นอะไรที่ว่าคนมันไหลออกมากันโอ้โห แล้วก็กลับบ้านกลับช่องกันเลย หลายๆท่านเขาก็กลับบ้านกลับช่องกันแล้วก็ไปถามไปไถ่กัน เออว่าเป็นยังไงมั่งรู้สึกยังไงนะครับก็พยายามดูข่าวสารบ้านเมืองนะครับว่าเออมันเป็นยังไงมั่งในช่องหลักนะครับเออเขาก็ติดตามข่าวไวฟเรานะครับไวฟเราผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเออที่ท่านมาคอมเมนต์บอกว่าเออที่นู่นที่นี่นะครับ เอ่อมีแผ่นดินไหว แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ที่คอมเมนต์ว่าสวนจตุจักรตึกถล่มสามสิบกว่าชั้นนะครับสามสิบกว่าชั้น ก็เป็นอะไรที่ว่า มันหดหู่หัวใจนะครับหดหู่หัวใจแต่เราได้กลับมาดูน้องไลอัน เราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมา มันช่วยเยียวยาจิตใจของเรานะครับเออเยียวยาจิตใจของเราเพราะน้องไลอันไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับเออก็ขอฝากขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ ทุกท่านด้วยครับที่ติดตาม วันนี้ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆก็สวัสดี